สิบสองน็อกโดนสิบเอ็ด
เนี่ยรถเฮ้ยซ้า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 ย
เฮ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
สองตัว
เพื่อนเพื่อนไอ้เหี้ยตัวซ้าย
โอ้ย
บวกกันอยู่สิบสองอ่ะ
เจ็บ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 สวยสวย
เอา
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
กูสมกกูสมก
กลางถนนตัวนึงขับบักกี้อยู่
ชุบหน่อยชุบหน่อย
หน้ากูตัวหนึ่ง
กูช่วยกูช่วย
เฮ้ยกูโดนในเมืองยิง
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเห็นปะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
น็อก
ขวาต่อตรงที่มามักตัวหนึ่งแล้วตัวนี้เออ
มาดิมาดิมาดิไปขวาไปไปไปขวา
เฮ้ยไม่ใช่จังหวะนี้ไม่ใช่จังหวะนี้เฮ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้รอก่อน
มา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 
มันน็อกจุดตัวนึงมันน็อกจุดตัวกูล็อกได้กูล็อกได้กูล็อกได้
ขวาขวาเออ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 
ไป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 
กูล็อกได้
เป็นเฟสนะอ่ะ
ทีมจะขวาสุดนะเว้ย
อยู่ตรงไหนอะตอนนี้
ตรงนี้
ล่าล่าสุดตรงนี้ล่าสุดตรงนี้เลย
ล่าสุดตรงนี้
ตรงที่กู mark เลย
กูลงกูลงกูลง
กูไหล
กูเรียกซ้ายอยู่เฮ้ยหลัง
กูเฮียหลังอยู่
ไปข้างหน้าเลย
ไปอยู่ข้างล่างข้างล่าง ตรงนี้ตรงนี้
กูกำเน็ตกูกำเน็ต
กำไปกำไปกำไป
มีตัวไกลตัวหนึ่งนะเว้ย
ตัวไกลเป็นนี่อี
กูปั๊มยาแป๊บ กูปั๊มเม็ดกิด
ให้กูช่วยปะ
น้อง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 
เจ็บเน็ตเจ็บเน็ต
ทีมหกทีมหก
ได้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 
เฮ้ยเตะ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 สวยสวยหมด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 
ตาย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  อีไอไออยู่ข้างหน้ากูตัวหนึ่ง
โอเค
อยู่ไหนไม่รู้แต่อยู่ข้างหน้า
ต้องแท็กต้องแท็กต้องแท็ก
ลงน้ำลงน้ำมาตรงแถกกูสองตัว
โกรถมาโกรถมาดอมมัน
โอเคโอเค เออ
ไปไปไปกูเดินเล่นกูเดินเล่นกับเว็บ
ไหลลงไปแล้ว
ไอโทคุมซ้ายหน่อยโท
ตรงกูติดวงนิดหน่อยเออคุมอยู่คุมอยู่
ไอแล้วมึงมามาช่วยไล่ข้างหน้าต่อเลย
เออดอมอยู่ดอมมาอยู่ดอมมาอยู่
โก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 
หน้าเสียงเอ็มโฟอ่ะได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินได้ยินรอรอรอถมเนี่ยได้อยู่
มาดิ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 มา
เดินได้เดินได้พี่
กูมาแล้ว
เออมีเรามีมีรถนะเว้ย
กูมีรถกูมีรถ
ตาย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 
สวยสวยสวย
สวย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 ไม่ถึง
อยู่ตรงสะพานเลยตรงสะพานเลยเออน็อกสวยสวย
โอเค
ไอ้ไอ้ลอยลอย
กูดูดีเอ็กอยู่ เด็กขับรถเด็กเด็กมาที่ฝั่งตรงข้าม
เออเดี๋ยวมาเทียมคันหนึ่งสองตัว
คันหนึ่ง
กูรอเล่นกูรอเล่นกูรอเล่น
มึงหาเน็ตได้ปะหาเน็ตได้ปะ
ลอยน้องอีก ลอยน้องอีกตัวหนึ่ง โดนซ้ำเลย
เดินมาเดินมาเด็กเดินมา
กูดูรออยู่แว่นระวังขวา
น่าเหลือตัวบักกี้อ่ะที่กูบอก
รับ
สันมก
ไม่กูคิวดิเออ
ลอยมีอีกตัวนึง
เด็กเหลือสามนะงั้นอ่ะไม่มีสมอง
กูหาเน็ตด้วย
เล่นข้างบนได้ปะ
เออ
ไม่ได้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 
จะถอยไปเล่นซ้ายเหรอ
ไม่ได้แล้วโอเคโอเค
มึงว่าขวาได้ป่ะมาดิมาตอนนี้เลย
กูลังไปกูลังไปกูลังไป
มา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 
เร็วๆทันไหม
ทัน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 
กูถ่ายนะกูถ่ายนะ
ตัวนี้ระวังคนนี้
ถอยต้นไม้ถอยถอยเนตก่อนได้นะ
กูกูกำเน็ตกูกำเน็ต
มันกำเนิดมันกำเนิดมา
กูไฟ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 
เจ็บเจ็บน้อง
กูกำเน็ตให้
เดินขวาเดินขวาไป
เหลือข้างบนเหลือข้างบน
เข้ามาไกลกันเห็นมา สวยแล้วสวยแล้ว